อ่ะสวัสดีครับทุกคนเรามาเก็บ dialogue กันนะครับว่าเฮ้ยแต่ละคนหลังจบอีเวนต์แล้วเนี่ย พูดอะไรกันบ้างนะครับอ่ะ เราจะมีหลักๆน่าจะกี่จุดเนาะเดี๋ยวนะหนึ่งจุดหลีเว่หนึ่งจุดแล้วก็อินาซึมะ อินาซึมะคือใครนะผมจำไม่ได้ว่ะ ผม mark ไว้แล้วล่ะแต่ว่าผมจะอาจจะลืมนิดหน่อยอ่ะมีโคโคมิถ้าจำไม่ผิดอ่ะตรงนี้แล้วก็มี ไทนารีตรงนี้นะครับ แต่เป็นแต่ละเมืองเลยเนาะอ่ะอ่ะมา เรามานั่งอ่านกันแล้วก็ดูกันว่าแต่ละคนเขาพูดว่าไงนะฮะอ่ะเป็นดิโอน่ากับพ่อเนาะ
バカパパ、カードゲームでもする？
เจ้าพ่อขี้เมาเล่นการ์ดกันไหม
先に言っとくけど、
แต่ฉันขอพูดไว้ก่อนเลยนะถ้าเกิดแพ้วันว่า
もし今日また頭がクラクラするまでお酒を飲んだら、
ถ้าวันนี้พ่อกินเหล้าแล้วมาเล่นแบบมึนๆเมาๆรับรองว่าต้องแพ้ฉันภายในสาม
さんラウンドもしないうちに私に負けちゃうんだから。
turn แน่นอน คือคำว่าแพ้ในสาม turn เนี่ยคือแพ้แบบ แพ้เละเทะนะครับ
さんラウンド。
<laughs> สาม turn เดี๋ยวหน้า
ちょっとパパを甘く見すぎてないか？
ดูถูกพ่อเกินไว้หรือเปล่า
いくらなんでも
ยังไงก็น่าจะทนถึงห้า turn นะ
ごラウンドは持つだろう。
それって結局負けるってことじゃない。
มันก็แพ้มันก็ไม่ใช่หรือไงเล่าน่าภูมิใจตัวไหนกันเนี่ย
自慢げに言わにゃいで。この前バカパパが水元素のサイコロを
ตอนเล่นกันรอบก่อนพ่อยังชี้ลูกเต๋าธาตุน้ำแล้วบอกว่าเป็นน้ำแข็งอยู่เลยหัวร้อนจะแย่
氷元素だって言い張ったこと、まだ怒ってるんだからね。
<laughs> เล่นกับคนไม่รู้เรื่องแม่งอารมณ์เสียนะเว้ย
パパは目が悪くてな。
<laughs> สายตาพ่อฝ่าฟางแล้วต่างหาก
お酒が悪いの。
พอเหล้าไม่ดีต่างหากอย่ามาหาข้ออ้างให้มันนะ
言い訳しないで。
จ้าจ้าจ้า
わかったわかった。
เหล้าไม่ดีต่างหากงั้นวันนี้ก็งดดื่มก่อนละกันจะไม่แตะสักหยดเลย
お酒のせいだ。じゃあ今日は一滴も飲まない。
แบบนี้โอเคไหม
これでいいだろう。
อืมก็ได้อยู่แหละ
それなら、まあ。
じゃあ、パパが勝ったら
และถ้าเกิดว่าพ่อชนะดิโอน่าล่ะมีรางวัลอะไรรออยู่หรือเปล่า
何かご褒美があるかな？
まさか、
อยากให้ฉันทำค็อกเทลสุดพิเศษให้หรือไง
私に特製ドリンクを作ってほしいとか？
งั้นเหรอ ฝันไปเถอะ
ありえないな。
<laughs> คือไม่อยากให้พ่อกินเหล้านะแต่พ่อเนี่ยเขาชอบดื่มเหล้ามากนะ
もしごラウンド以内に勝ったら？
งั้นถ้าชนะภายในห้า turn ล่ะ
私を見くびらないで。もう、
ยังบัดดูถูกฉันนะ มามาก็มาเลยฉันไม่มีทางแพ้แน่นอน
冗談や。負けない。
<laughs> เอ่อเดี๋ยวนะผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็นอันนี้ อ่ะแล้วขออนุญาต เก็บภาพนะฮะ คนละหนึ่งแชะนะ เอาตาปลืออีกตัว <laughs> นักเดินทาง <laughs> ลูมีตาปลือเมื่อกี้โอเคแล้วก็เป็น เป่ยโถกับฮาซึฮะที่นี่เนาะ วิ ไม่ได้หรอกขออนุญาต <laughs> อ่ะมา ชวบ
何日か会わないうちに札遊びの腕がこんなにも上達してるなんてな。
นี่ไอ้หนู หายหน้าหายตาไปแค่ไม่กี่วันไงฝีมือการ์ดนายมันพัฒนาขึ้นขนาดนี้เนี่ย
達人と手合わせを重ねたおかげでござる。
โชคดีได้ประชันกับผู้ มีฝีมือน่ะ
ほう、
โอ้
誰のことだ？
ผู้มีฝีมือคนไหนล่ะ
いや、まだ言うな。
นายอย่าเพิ่งรีบเฉลยนะขอฉันทายก่อนสิ
当ててやるぜ。
อืม
陽光のやつはこんなことやる暇なんてないし、
ยายหนิงกวงคงไม่นึกไม่นึกว่างมาเล่นเซียงหลิงกับซินเหยียนก็ไม่ใช่พวกบ้าดูเอลเหมือนกัน
シャンリンとシンエンもカードゲームに没頭するタイプじゃない。ヨーヨはもし時間があったらとっくに船に来て
ถ้าช่วงนี้เหยาๆไม่ได้กำลังยุ่งก็คงอดใจไม่ไหวมาวิ่งเล่นทักทายคนบนเรือแล้ว
みんなと挨拶してるはずだ。
ไม่น่าจะใช่เด็กคนนี้
あの子でもない。まさか
หรือจะเป็นนักเดินทางเขาบังเอิญมาที่ท่าเรือหลีเว่ด้วยเหรอ
旅人？あいつもリーウェ港に来てるのか。
残念ながら
น่าเสียดายที่นายหญิงก็คงทายผิดนะ
それも外れでござる。
แต่ฉันได้เดินทางกับเป็นเพื่อนกับนักเดินทางอยู่สักครู่หนึ่งจริง
確かに彼女にはしばらく随伴させてもらった。
มิหนำซ้ำระหว่างนั้นก็ได้
その間に
รู้จักเพื่อนผ่านการ์ดด้วยนะ
カードゲームを通して言う。
新しくできた友達なのか。
เพื่อนใหม่สินะ งั้นฉันคงเดาไม่ออกแล้วล่ะ
なら私。
往生堂の風同士でござるよ。
คุณฮูเต๋าที่เป็นหัวหน้าโถงแห่งการเกิดใหม่หวังเชิงน่ะ
姉君はこの名を聞いたことがあるでござるか？
นายหญิงคงเคยได้ยินชื่อมาก่อนหรือบ้างไหม
そりゃあ聞いたことはあるぜ。
เคยได้ยินอยู่หรอก แชมเปี้ยนทัวร์นาเมนต์ราชานักอัญเชิญครั้งนี้ใช่ไหมล่ะ
今回の召喚王グランプリのチャンピオンを取ったのも
เฮ้ย
彼女なんだ。
いかにも。
ถูกต้องแล้ว เธอยังฝากของมาบอกด้วยนะว่านับถือนายหญิงมานานแล้ว
彼女はかねてより姉君に憧れており、
อยากทำความรู้จักเป็นเพื่อนด้วยน่ะ
友人になりたいと言っておったでござるよ。
そいつはいい。
ก็เอาสิ นี่เป็นจังหวะดีเลยไม่ใช่หรือไง
ちょうどいいじゃないか。彼女を船に招待しよう。
ชวนเจ้าตัวขึ้นมาเรือมาดูเอลสักสองสามตา
なんとか対戦してチャンピオンの実力を拝ませてもらおうじゃないか。ふむ。
จะได้ชื่นชมฝีมือแชมเปี้ยนสักหน่อย อืม
となると、私が直々に往生堂に行った方が誠意が伝わると思うな。
พูดถึงเรื่องนี้แล้ว ฉันควรเป็นฝ่ายไปเยือนที่โถงแห่งการเกิดใหม่หวังเชิงเองหรือเปล่านะ แบบนี้จะได้ดูจริงใจกว่า อ่า ขออนุญาตหนึ่งแชะ เอามุมมุมนู้นดีกว่าเนาะ ทำไมตัวเรามองคาซึฮะ อ่ะอ่ะอ่ะแชะ แล้วก็ไปโคโคมิเนาะชวบทุกคนมาชมวิวแบบวิวเมืองกันหมดเลย นอกนอกจากเป่ยโตกับคาซึฮะ
あ、
ไอ้นักเดินทางเธอมาฉันเป็นการเฉพาะเลยเหรอ
私に会いに戻ってきてくださったのですか？
เกี่ยวกับจอมโจร
そういうことだったのですか。
ที่แท้คำตอบของปริศนาก็เป็นแบบนี้นี่เองสินะ
どう反応すればいいかわからない結末ですね。教えていただきありがとうございます。まるで小説の最後を読み終えた感覚です。
ไม่รู้ว่าควรมีสีหน้ายังไงกับเรื่องแบบนี้เลย ขอบคุณที่มาเล่าเรื่องพวกนี้ให้ฉันฟังนะ แบบนี้ฉันก็วางใจได้แล้วอารมณ์เหมือนกับได้อ่านตอนจบนิยายนั่นแหละ
これで一安心しました。
เกี่ยวกับทัวร์นาเมนต์
最も重要なのは勝ち負けではない。
ตอนแรกฉันคิดอยู่ตลอดเลยว่าแพ้ชนะไม่ใช่สิ่งสำคัญและต้องเล่นอย่างสง่างามน่ะ
恥じない対局をすればいい。しかし、
แต่พอเห็นท่าทางตอนพวกเธอเอาใจช่วยฉันแล้ว
あなた方が私を応援してくれる様子を見て、
ฉันก็เริ่มจริงจังขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวนะ
私自身、 <laughs> 改めて考えると、
<laughs> มาคิดดูอีกทีแล้ว ดีใจนั้นที่ได้เจอพวกเธอก่อนเริ่มแข่งน่ะ
試合前にあなた方に会えて本当に良かったです。
พลังงานบวกห้า
う
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอย่าพูดเรื่องนี้สิ <laughs> เฮ้ย
ん。もう、意地悪しないでください。
อันนี้ อ๋อ อันนี้น่าจะวนเนาะ ขออนุญาตกดลองกดดูนะ
そういうことだったのですか。教えていただ、まるで小説の際、最も重要なのは、しかし、
โอเควนเนาะ อ๋อ ดันกด ขอโทษ <laughs> มันวางเมาส์ตรงนั้นพอดีแล้วแม่งกดรัวๆแล้วไปโดน
あなた方、改めて、うん。
もう、
งั้นไม่ก็ไม่รบกวนแล้วล่ะ
意地悪しない。せっかく綿津見島に来たのですから、
ไหนๆก็มาเกาะวาตาซิมิทั้งที นั่งพักสักหน่อยแล้วค่อยกลับเถอะนะ
もう少し見ていってください。この景色が、
หวังว่าวิวทิวทัศน์ของที่นี่จะอยู่ในใจเธอตลอดไปตลอดไปนะ
あなたの心にずっと残りますように。
เฮ้ย มุมไหนสวย ต้องเป็นมุมด้านหน้าเนาะ ต้องหันหลังนี่แหละ ถึงจะดี ก้มๆหน่อย ประมาณเห็นนิดนึง อ่ะ ประมาณนี้ ไม่ค่อยสวยเนาะ ให้ให้โคมีอยู่ซ้ายนะ แชะ อ่ะ ประมาณนี้ ไปต่อครับ ครับ อ่า แล้วก็เป็นพี่พี่ติ๊ก พี่ไทนารี <coughs> สวัสดีเฮีย
奇遇だね。
บังเอิญจัง
ついさっきセノから
ก่อนหน้านี้ไซโน่เพิ่งเล่าเรื่องที่เจอพวกเธอให้ฉันฟังเอง
君たちのことを聞い。
อืม เกี่ยวกับมุกฝืด
ストップ。
หยุด
すでにセノから
<laughs> ไซโน่นั่งเล่าแต่มุกที่เล่นไว้ให้ฉันฟังอย่างละเอียดไปแล้ว
彼の考えたダジャレを一つ一つ得意げに披露された。
แถมยัง ดูได้ใจมากอีกต่างหาก
もう聞きたくないよ。
แถมหน้ายังดูได้ใจมากอีกต่างหาก ฉันไม่อยากฟังเป็นรอบที่สองแล้วนะ
この話題はここまでにしよう。
เลิกพูดถึงเรื่องนี้เถอะ เกี่ยวกับเกมกลเจ็ดอัจฉริยะ
最近は
งานในป่าวิทยาเนี่ยช่วงนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ฉันก็เลยพาคอเล่ไปเล่นด้วยน่ะ
アビディアの森にある仕事もそう多くないから、コレを連れて。コレが思いのほかとても上手でね。
คอเล่เก่งมากเลยนะแล้วในทัวร์นาเมนต์ก็แข่งได้อันดับไม่เลวเลย
グランプリでも僕も予選は通過したんだけど、
ส่วนฉันถึงจะผ่านรอบคัดเลือกได้ก็เถอะ
くじ運が悪くて
แต่ดวงสุ่ม คู่จับคู่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
すぐにセノに当たっちゃってね。
เล่นไปได้ไม่กี่ตาก็เจอกับไซโน่แล้วล่ะ
あいつ、
เจ้าหมอนั่น
カードゲームになると
เล่นการ์ดทีไรไม่เคยคิดจะไว้หน้าสักนิด
手加減ってものを知らないんだ。
แถมตอนออกท่าไม้ตายยังตะโกนชื่อมาซะดังอีก
切り札を使った時なんか、
ทำให้ฉันปวดหูไปหมดแล้ว
声があんなに興奮した彼を見たのは
แต่ก็ไม่ได้เห็นเจ้านั่นคึกมันแบบนี้มาตั้งนานแล้วล่ะ
久しぶりだったな。
<laughs> เจ๋งจัง พี่โน่ใส่สุดตลอดนะฮะ งั้นไม่รบกวนแล้วล่ะ
大丈夫。いつでも遊びに来て。
ไม่เห็นต้องเกรงใจกันเลย ว่างๆก็มาเที่ยวบ่อยๆนะ โอเค แต่คนนี้อยู่ซูเมรุดังนั้น จับ
思ってもみなかったよ。
คิดไม่ถึงเลยนะ เอ๊ะ คิดไม่ถึงอะไรวะ อัน อันนี้ผมไม่รู้จริงๆว่ะ
思ってもみなかったよ。
อ่ะ ขอหนึ่งแชะพี่ เดี๋ยวนะ เสาวาบัง อึ๊บ มุมนี้ โอเค หรือเราควรจะถ่ายให้เห็นหน้า ชึบ <laughs> มีแถม คือคนอื่นเขาอยู่กันสองคนไง อุ้ย งั้นผมขออนุญาต เอ่อ เอาไม่เป็นไร <laughs> ทีแรกว่าจะไปถ่ายหน้าโคโคมิ แต่เดี๋ยวผมไปถ่ายเองนะฮะ ไม่รบกวนทุกคนแล้วนะครับ คลิปสั้นๆ แค่ประมาณ เก้า นาที แปด นาที เก้า นาทีนั้นเนี่ย เอาเท่านี้แล้วกันเนาะ อ่ะ มาละ ผม JIMPENTO สวัสดีครับ